สืบเนื่องจากกรณีที่ทางการไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นายกลับประเทศเนี่ยนะครับทางสหรัฐอเมริกาเองก็ออกมาแสดงความยินดีที่ไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชา
ค่ะ
สิบแปด นายกลับกัมพูชานะครับ โดยสหรัฐเนี่ยเขาชี้ว่าเป็นสัญญาณบวกในการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาได้เผยแพร่แถลงการของนายทอมมี่พิกอตนะครับ รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่แสดงความยินดีต่อการที่ไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นาย ซึ่งทหารกลุ่มนี้ถูกควบคุมตัวไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เพราะถือว่าเป็นก้าวย่างในแง่บวกในการมุ่งหน้าสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์และความไว้วางใจกันของเพื่อนบ้าน อย่างไรก็ตามสหรัฐอเมริกาพร้อมสนับสนุนทั้งรัฐบาลกัมพูชาและรัฐบาลไทยที่ทั้งสองประเทศกลับสู่มาตรการที่เห็นพ้องต้องกันในถ้อยแถลงร่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับทหารกัมพูชาทั้ง สิบแปด นายถูกส่งตัวกลับประเทศผ่านจุดผ่านแดนบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีเชื่อมต่อกับเมืองพรมจังหวัดไพลินของกัมพูชาครับ